ดีตอนเช้าก่อน เอง สวัสดีครับ มื้อนี้บักหล้าไปไฮ่บ่ เพื่อนเพิ่นสวัสดี คือฮู้จักความแต่ว่าเพิ่นน่ะ เพื่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีท่านผู้ชมก่อน มื้อนี้กะบรรยากาศกะบ่แดดบ่ฮ้อนพี่น้อง ฝนกะตกดีอยู่ เบิ่งบักอึพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งยามเช้าเนาะ เบิ่งตอนเช้าวันใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผักสวนครัว ปลูกฟักทอง ข้าวโพด ถั่วฝักยาวพี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นบักถั่วพุ่มพี่น้อง บ่ต้องมีค้าง แล้วก็ผักหนอก บักถั่วพุ่มก็สิสี่ห้าขุมล่ะพี่น้อง พอได้กินเนาะ อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวนี่ ถั่วฝักยาวเราต้องเฮ็ดค้างพร้อม เพื่อที่สิให้หน่วยมันยึดเนาะพี่น้องเนาะ ให้ลำต้นมันยืดขึ้น อันนี้ก็ใบแมงลักละจ้า มาถ่ายสวนครัวให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ดอก ข้าวโพดก็มีพี่น้องเบิ่ง ข้าวโพด บักเขือ เบิ่งข้าวโพด ป๊าด ข้าวโพดคืองามแท้ว่า บักพริกพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิบ่ได้กิน ออกดอกแล้ว บักพริกจินดาพี่น้อง ชื่อมัน ว่ามันสิบ่ได้กิน สวนก็รกจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวสิได้เอาบักจกมาเสียออก บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้ย อันโรงรถก็เฮ็ดเสร็จแล้วพี่น้อง พอได้อันเอาอุปกรณ์เข้าฮ่มเนาะ เบิ่ง โรงรถก็เสร็จแล้วจ้า นี่ เครื่องไม้เครื่องมือก็สิบ่ได้ตากแดดเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็ไปเจอกันอยู่เมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิเริ่มเดินทางมื้ออื่นเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อที่เข้ามากดติดตามให้เนาะจ้าเนาะ ที่เข้ามารับชมช่องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามเนาะจ้าเนาะ เก็บเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง จักว่าได้อีหยังแหน่ น้ำหนักจักโลบุพี่น้องเอ้ย <laughs> หนักบักคักเลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า เอาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไง สวัสดีครับก่อน สวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ สิงห์ทอง สวัสดีครับก่อนลูก ทำไง สวัสดีครับ แล้วเบิ่งพี่น้องเพิ่นสวัสดี เอาอีกทีนึง อีกทีนึงก่อนลูก สวัสดีครับ สิงห์ทอง สวัสดีครับก่อนลูกเร็วๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เพิ่นเจ็บตีนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เจ็บเล็บ เล็บไปถืกอีหยังบูนั่น สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กราบสวัสดีจ้าพี่น้อง